แปลงกาแฟแบบ
ไม่รู้ขนาดเดียวกัน
แบบผสมผสาน
ไม่แต่ว่าแต่ถ้ารถท่องเที่ยวครับมันไม่กล้าเข้ามันใหญ่ มันใหญ่แล้วนี้แบบ มัน
ก็ต้นหัวเราครับเฮ้ยอย่างกันเลย โอ้จัดเลย ดูทางนี้ก่อนจะได้เห็นชัดหน่อยเพราะที่จะพาเดินเข้าในในแปลงเดี๋ยวว่าตรงนี้ก็ มันมันยังเช้าอยู่น้ำข้างยังไม่แห้งเลยเปียกนี่ต้องเดินเดินดูรอบรอบรอบนี่ก็ได้
ไหนอะเดินเข้าไปเดินไปเลย ตอนนี้เหรอ
ไอ้อันไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่ว่าผมบอกว่าเมื่อกี้ที่ว่าเป็นแบบปลูกแบบเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานก็ตั้งแต่ผมบอกต้นทุเรียนนั่นด้านหลังเห็นไหมครับที่ว่ามีต้นทุเรียนด้านหลัง
อ๋อ
แล้วก็มาพวกเป็นเป็นสตอแล้วก็สตอแล้วก็มามาอ่าต้มโชกุนมันก็เป็นกาแฟที่ใบเหลืองๆก็กาแฟ
โอ้เพิ่งเห็นเนี่ยทุเรียนสูงกับสตอ
ใช่ใช่
ทุกทีเลยเห็นสตอโดดเด่น
นี่มีสักมีย่าหนาดด้วยอ่ะ
อะไรนะ
ย่าหนาดอ่ะ
ไม่ใช่
สับปะรดเหรอ
สับปะรด
แต่เรียก
ลุงมาลี
ทำไมที่นี่เรียกว่ามาเรีย
ไม่รู้มาลีมันเนี่ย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  มันจะเป็นที่ว่าดำๆมันจะติดลูกอันนี้คือดอกดอกมันจะจะพอมันมันสมเกสรแล้วมันก็มันมันมันจะร่วงมันจะเหี่ยวก็มันพอโดนฝนมันก็ติดอยู่กับต้น นี่กาแฟ สี่ปีประมาณสี่ปี จะได้นะมามาช่วงที่ว่าส้มออกลูกนะ ตอนนี้ผมไม่ให้ผมไม่ให้ผมไม่ให้อ่าตัวตั้งใจเหมาแล้วนี่คือจะรับทุกตัวทั่วไปเลย แต่ว่าคุณเคยมามามาจะเหมาอีกแล้วนี่ มันพอเริ่มเริ่มเริ่มออก
ส้มส้มออกเดือนไหนคะ
ประมาณเอ่อธันวามกราครับ
อ๋อเขาปลูกแบบ อ๋อ ทุเรียนนั่นคือสิงหา
ทุเรียน เอ่อทุเรียนก็ เริ่มแต่ปลายกรกฎาคมสิงหากันยา เป็นนั้นเป็นทุเรียนอะไรพันธุ์เรียกอะไร
ชะนีเหรอ
เนื้อมันจะสีขาวเรียกว่าอะไร นมนมสวรรค์
อ๋อ
อันนี้โดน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 ฝนโดนฝนก็พอโดนฝนดอกมันจะเขาเรียกมัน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 อะไรมันสะบัดหมดนะครับฝนเขาเรียกว่าฝนมากเกินไป
อ่า
ดอกมาเลยร่วง
ดอกเลยร่วงหมด
ทีนี้จะเหลือไหมนี่ปีนี้
ไม่ไม่อันนี้เป็นปีแรกนะครับตอนนี้ตอนนี้ประมาณสามปีครึ่ง นี่ตรงนี้ต้นกาแฟมันเลยปลูกผสมผสานอยู่ระหว่าง ต้นส้มครับ ที่ว่าเป็นดำๆคือดอกที่มันมันมันผสมเกสรแล้วก็มันพร้อมที่จะออกเป็นเป็นลูก ทุเรียนออกลูกแล้วเหมือนกันแต่ว่ามาไม่ตรงนี่นี่นี่มาดูนี่ลักษณะของดอกลูกกาแฟนะครับ
ไหนอ่ะ
นี่มันจะออกเป็นเป็นเป็นข้อเป็นข้อนึงมันยังเล็กเล็กอยู่เนี่ยเป็นข้อเป็นข้อยังเล็กอยู่
โอ้
ครับ
อ๋อแล้วแล้วเวลาเก็บก็คือว่า
เวลาเก็บ
จากพวงนี้ก็คือดึงออกไป
อ่า ครับเราจะปิดที่ว่าเมล็ดแดงๆครับเป็น
อืม
ไม่มีให้เหลืออยู่เลย
อืม อันนี้ก็คือ
นี่
เม็ดหนึ่ง
อ่าเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งมันจะเป็นเม็ดน้ำรองเป็นช่อเป็นเป็นช่อนี่
เม็ดหนึ่ง อืม ค่ะ
นั่นนั่นก็เรียกอะไรหนึ่งก้าน คือคือไอไอโรบัสต้าก็ปลูกแบบเชิงเดี่ยวนะครับคือมันต้นมันสูงอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบเซน
อืม
แต่ถ้าเราปลูก แบบอย่างนี้ก็มันก็แย่งแสงมันก็ขึ้นสูงหน่อย แต่ พอก้านมันก็เรียกว่าก้านที่ว่าเป็นเป็นลูกมันก็ประมาณจากต้นตัวแม่ก็ประมาณร้อยยี่สิบเซน แล้วก็มันจะออกเป็นข้อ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 นะครับครับ
อืม อันนี้ถ้าปลูกแบบผสมผสานก็คือ